ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหากิตติฤทธิ์ อิทธิยาโน เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้า ท่านประธานสงฆ์ นำประกอบพิธีกรรมงานบุญ โดยผู้มีบุญทุกท่านร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีถวายรัตนบุปผามหามงคล ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชามหาปูชนียาจารย์ เนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์ โดยคณะเจ้าภาพน้อมถวายพานสักการะพานพุ่มและพานดอกไม้ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีถวายภัตตาหารอันประณีตแด่คณะสงฆ์ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับทางศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสร้างห้องปฏิบัติธรรม โดยประธานเอกคือกัลยาณมิตรแก้วตา กัลยาณมิตรทาเคชิสุมิดะ ร่วมด้วยคณะประธานกองทั้งสองคณะ อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่กัลยาณมิตรแก้วตาสุมิดะ จะได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าสร้างห้องปฏิบัติธรรม ส่วนกัลยาณมิตรวงเดือนวงภักดีเป็นประธานนำกล่าวคำถวายเครื่องปรับอากาศ พร้อมกันนี้สาธุชนได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ โอกาสนี้พระมหากิติฤทธิ์ อิทธิยาโน เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้า ท่านประธานสงฆ์กล่าวให้โอวาทและเชิญชวนลูกพระธรรม วัดพระธรรมกายโอซาก้าร่วมงานบุญปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน กิจกรรมสหวาระเดือนกุมภาพันธ์และงานบุญเนื่องในวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวันเป็นไปอย่างอบอุ่น และทุกท่านต่างมีความสุขที่ได้มาสั่งสมบุญสร้างกุศลให้กับตนเองและหมู่ญาติร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ